นะครับนี่ก็คือเป็น พระสมเด็จจิตรลดานะฮะ ที่วันนี้ผมนำมาให้ชมกัน นะครับลักษณะอันนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะฮะพิมพ์ใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยมีสร้างตั้งแต่ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับซึ่ง จำนวนการสร้างเนี่ยอันนี้คร่าวๆนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ สองถึงสามพัน องค์ก็แล้วกันนะฮะ นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นพระสมเด็จเจ้าที่ผมพอจะรวบรวมนะครับรอรวบรวมให้พี่ๆเพื่อนๆมา ให้มาชมกันนะนะฮะ นะฮะ ซึ่ง ลักษณะของพระสมเด็จจิตรลดานะครับก็คือเป็นพิมพ์พระพุทธนะฮะนั่งปางสมาธินะครับประทับนั่งอยู่บน บัวบานนะครับดอกบัวบานนะฮะซึ่งในพิมพ์ทรงของพระสมเด็จจิตรลดาอาจจะมีรายละเอียดอะไรไม่มากนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยคือเนื้อหามวลสารนะฮะลักษณะของพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยตามที่ผมได้ทราบนะครับ ขนาดหรือว่าความหนาบางนั้นนะฮะไม่ไม่ได้เป็นสิ่งพิสูจน์ ในเรื่องของ บ่งบอกถึงความแท้เก๊ได้นะครับนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดคือเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จจิตรลดา นะครับต้องต้องเป็น เนื้อหามวลสารที่ค่อนข้างเป๊ะนะครับดูแล้วชินตาดูแล้วครบทุกอย่างนะครับครบคำว่าครบทุกอย่างในในพระสมเด็จจิตรลดานี่คืออะไรเนื้อหามวลสารอาจจะมีนะฮะ เส้นใยขาว นะครับ เม็ดสีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะสีฟ้าหรือว่าสีส้มๆแดงๆนะฮะเม็ดขาวขุ่นขาวใสเนี่ยตรงเนี้ย ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญในมวลสารของพระสมเด็จจิตรลดา นะฮะซึ่ง ส่วนประกอบตรงนี้นำมาเป็นหลักในการพิจารณานะครับใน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 การพิจารณาว่าพระองค์นั้นๆเนี่ยเป็นพระแท้หรือไม่นะฮะสิ่งตรงเนี้ยเนื้อหามวลสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งเราต้องเข้าใจว่า พระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยเป็นพระ ที่สร้างขึ้นโดยฝีมือพระหัตถ์ในหลวงนะครับซึ่งจริงๆแล้ว การสร้างจากฝีมือพระหัตถ์เนี่ยอาจจะไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรฮะอาจจะมีการแต่งพิมพ์ที่ที่ผิดเพี้ยนกันไปบ้างนะครับไม่ไม่ไม่ตายตัวตรงนี้ก็ถือว่าเราต้องเข้าใจว่าในในในลักษณะการการสร้างนะฮะก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นความหนาบางไม่ว่าจะเป็นการแต่งข้างซึ่งบางองค์อาจจะแต่งในลักษณะด้านข้างตรงๆนะครับถ้าถ้าเรามองจากมิติจากด้านหน้าลงไปด้านหลังนะฮะแต่บางองค์นะครับก็อาจจะเป็นการแต่งแบบ หน้าเล็กแล้วก็บานไปหลังใหญ่ ตรงนี้ฮะอันนี้ก็เป็นความหลากหลายนะครับในในลักษณะของพระสมเด็จจิตรลดานะฮะแต่ที่สำคัญคือมวลสารนะฮะเดี๋ยวผมจะนำรูปภาพขยายชัดๆนะครับจากภาพสตูนะฮะนำมาขยายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมว่าลักษณะมวลสารของพระสมเด็จจิตรลดาที่เล่นหากันเป็นมาตรฐานของวงการเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะกลับกล้องนะฮะแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด องค์จริงๆให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาชม ภาพสตูชัดๆกันนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยกันนะ องค์นี้จะเป็น อีกองค์หนึ่งซึ่งมีเนื้อหามวลสารที่ค่อนข้างที่ หนาแน่นนะครับ นะฮะ ไม่ต้ององค์นี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวดูจากภาพสตูอีกทีหนึ่ง นะฮะ ซึ่งลักษณะ นะฮะ ต้องเข้าใจก่อนว่าพระสมเด็จจิตรลดานั้นนะฮะ เป็นพระที่สร้างจาก เรซินนะครับเรซินแล้วก็มีเนื้อหามวลสารที่ ผสมนะฮะผสมเข้ากับเรซินนะฮะแล้วเทออกมานะครับ อันนี้คือลักษณะด้านหน้านะครับด้านหน้าของพระสมเด็จจิตรลดาสีสันของเรซินนะฮะไม่แน่นอนนะฮะบางองค์ก็อาจจะดูออกเหลืองๆออกขาวๆนะฮะซึ่งลักษณะของปีแรกๆนะฮะอย่างปีศูนย์แปดเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นลักษณะ ขาวๆกับเหลืองๆนะฮะนะฮะอย่างองค์ในภาพนะฮะองค์ในภาพนี้องค์ในรูปเนี่ยนะฮะเป็นปีหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นปีหนึ่งหนึ่งสีสันของพระสมเด็จจิตรลดาไม่แน่นอนนะครับแล้วแต่สีของเรซินที่ท่านนำมานำมาสร้างนะครับ นะฮะอันนี้เป็นลักษณะด้านหน้านะครับพิมพ์ทรงก็ เป็นพระ พระพุทธนั่งนะฮะอย่างที่ผมได้เรียนไป ปางสมาธินะครับนั่งอยู่บน ฐานบัวบานนะครับ นะฮะลักษณะพิมพ์ทรงนะครับด้านหน้านะฮะบริเวณด้านข้างด้านข้างเป็นจุดสำคัญในการพิจารณานะครับของพระสมเด็จจิตรลดานะฮะเราจะเห็นเนื้อหามวลสารนะครับลักษณะการ ด้านข้างนะฮะจะมีลักษณะการ ด้านหน้าเนี่ยจะมีการเทพิมพ์นะฮะเทหยอดเรซินให้ให้เข้ากับพิมพ์ไปก่อนนะครับนะฮะแล้วก็เทเนื้อหามวลสารนะฮะไปทีหลังนะครับอันนี้คือลักษณะของของด้านข้างของพระสมเด็จจิตรลดา นะครับอย่างที่เห็น นะฮะจะมีการแยกตัวอย่างชัดเจนนะครับนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นหลักการพิจารณาของพระจิตรลดาด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้บริเวณด้านข้างด้านก้นนะฮะ นะฮะที่จะเห็นอย่างชัดเจน นะครับ บริเวณด้านหลัง นะครับ ซึ่งบางองค์ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะมีการปิดทองนะครับ นะครับนี่บริเวณด้านหลังเดี๋ยวเรามาชมภาพสตูชัดๆกัน นะครับภาพสตูชัดๆสักครู่นะฮะ นะฮะ นะฮะนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปีหนึ่งสอง นะครับ นะการแบ่งปีก็มีลักษณะ เ, เอกลักษณ์ของแต่ละปีนะครับนะฮะ ที่ เราพอจะแยกแยะกันได้นะครับที่เล่นหากันเป็นมาตรฐานของวงการ นะฮะองค์นี้อยู่ในตลับเป็นพระที่มีความหนามากนะฮะถ้าดูจาก ตลับที่ใส่ นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูก็ได้ครับองค์นี้เดี๋ยวแกะให้ดู ลักษณะที่ผมได้เรียนไปว่าความหนาบางอาจจะไม่แน่นอนในพระสมเด็จจิตรลดานะครับ ก็ก็เป็นเป็นอย่างที่ผมได้ได้ได้พูดไปนะครับ
อ่าดามนะดาม สวัสดีครับดามสุพรรณ
นะฮะก็สวัสดีครับ
ดาม
พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะฮะทุกท่านเลยที่เข้ามารับรับชมรับฟังกันนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนะฮะนี่ก็เป็นลักษณะ นะฮะที่แกะออกจากตลับ นะครับอันนี้เป็นปีหนึ่งสอง นะฮะ นะฮะ บริเวณด้านข้างเห็นไหมฮะ ด้านข้างถ้าดูจาก ในภาพนะฮะบริเวณนี้ก็จะเป็นเนื้อหามวลสารนะฮะ นะฮะ ที่เราเห็นได้ชัดเลย อันนี้บริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีปรากฏ การปิดทองบ้างนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมภาพสตูดีกว่า นะครับจะได้เห็นชัดๆว่าลักษณะเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยฮะอย่างที่ผมได้เรียนไปเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับในการพิจารณาถ้าเราแม่นมวลสารผมเชื่อว่า เราสามารถดูพระจิตรลดาได้เกือบทุกองค์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระเนื้อหามวลสารของพระจิตรลดาเนี่ย นะฮะในทุกรุ่นทุกปีเนี่ยนะครับ ผมจากประสบการณ์ของผมนี่คือ เหมือนกันหมดนะฮะ นะฮะอันนี้ก็เป็นองค์ที่แกะให้ดูเป็นองค์แรกนะครับองค์นี้ก็เป็น ปีหนึ่งหนึ่งนะครับปีหนึ่งหนึ่งก็จะมีลักษณะ ที่แบ่งกันในวงการก็คือมีพื้นเนี่ยฮะจะเป็นผดนะฮะ ลักษณะของปีหนึ่งหนึ่งสีสันของเรซินนะฮะด้านหน้าเนี่ยอาจจะมีเข้มกว่านี้บ้างหรือว่าอาจจะมีออกอมเหลืองนะครับอันนี้ไม่แน่นอนแต่ลักษณะของปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นจะเป็นผด นะฮะโดยโดยที่เราได้แบ่งกันไว้นะฮะแบ่งแยกปีนะฮะปีการสร้าง นะครับเนื้อหามวลสารอย่างที่ผมได้บอกไปเห็นไหมฮะ นะฮะใหญ่ขาว นะครับ นะฮะเม็ดสีแดงนะฮะ เม็ดเขียว นะครับพวกนี้การจับตัวของมวลสารนะฮะก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับของลอกเลียนแบบก็พยายามที่จะทำแต่ผมเชื่อมั่นว่ายังยังยังไม่คล้ายของแท้นะครับ นะฮะ นะบริเวณด้านข้าง นะฮะจะมีการแยกตัวอย่างชัดเจนนะครับในการเทหนึ่งลักษณะแรกก็คือเทเพื่อให้เข้าพิมพ์ก่อนนะฮะ นะฮะแล้วก็ใส่เนื้อหามวลสารที่ผสมเรซินไปอีกครั้งหนึ่ง นะฮะมันก็จะแยกตัวกันเป็นธรรมดา นะครับ นะครับ นะอันนี้ลักษณะด้านข้าง นะครับ อ่ะมาดูอีก ปีต้นๆกันดีกว่าปีต้นๆคือปีศูนย์แปด นะฮะปีศูนย์แปดปีศูนย์แปดก็จะเป็นลักษณะ พิมพ์ทรงก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นปีศูนย์แปดพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็สำหรับปีศูนย์แปดก็เนื้อหามวลสารก็จะจะจะค่อนข้างเข้มข้นนะฮะเป็นปีต้นๆในในการสร้างของพระสมเด็จจิตรลดา นะครับก็จะมีเม็ดเขียวมีเส้นใยขาวอะไรเยอะแยะมากมายเลยในพระปีศูนย์แปด นะครับในการเทผมเชื่อว่า สำหรับปีศูนย์แปดเนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยไม่ค่อยเป็นเป็นชั้นแยกในลักษณะด้านข้างนะครับเป็นการเททีเดียวนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ พระปีศูนย์แปด นะครับเป็นลักษณะการเททีเดียวนะครับไม่แบ่งข้างไม่แบ่งชั้นในบริเวณด้านข้างนะฮะนี่คือปีปีแรกในการสร้างกันแล้วกัน นะครับเนี่ยนะฮะ ก็มีเม็ดเขียวนะครับ เป็นจุดสำคัญในการพิจารณานะครับ นะฮะ บริเวณด้านก้นนะครับ ซึ่ง ก็ไปสอดคล้องกับพระพิมพ์เล็กนะฮะพิมพ์เล็กเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะฮะอย่างในรูปเนี่ยพิมพ์เล็กเป็นเป็นส่วนใหญ่ที่เจอฮะก็สร้างเป็นปีปีแรกๆนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นปีศูนย์แปด นะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกันก็คือมีลักษณะเม็ดเขียวเยอะนะครับเส้นใยขาวเยอะ นะฮะปรากฏให้เห็นชัดเจนเลย นะครับ นะฮะ ด้านหลังปิดทองนะฮะโดยส่วนใหญ่ที่เจอบางบางองค์ก็อาจจะลอกล่อนไปบ้างอะไรเงี้ยฮะ ก็ก็ก็แล้วแล้วแต่การใช้การแขวนใช้การอะไรต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะด้านข้าง นะฮะด้านข้างของเอ่อพิมพ์เล็กนะฮะปีเอ่อปีต้นๆเนี่ยนะครับก็ไม่มีการแยกชั้นนะฮะไม่เหมือนปีหลังๆนะครับ นะฮะลักษณะการทำก็อาจจะจะไปเป็นคนละแบบกันนะฮะ นะฮะ นะด้านข้างเห็นไหมฮะเป็นการเทครั้งเดียวนะฮะผสมมวลสารและเททีเดียวเลย นะฮะในปีต้นๆนะครับปีศูนย์แปดเนี่ย นะฮะ นะอันนี้เป็นพระพิมพ์เล็กซึ่งพระพิมพ์เล็กเนี่ยเป็นพระที่สร้างน้อยนะครับพบเจอได้น้อยเลยนะฮะที่ปรากฏในวงการก็มีอยู่ไม่กี่องค์นะฮะนานๆก็จะมีเข้ามาในท้องตลาดในสนามสักองค์หนึ่ง นะครับ นะฮะ ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้ก็เป็นปี ซึ่งสมัยก่อนเคยได้ซื้อขายผ่านมือไปนะครับก็เป็นปีสิบนะฮะเป็นอีกองค์หนึ่งที่สวยนะครับปีสิบลักษณะด้านหน้าสีสันของเขาก็จะเข้มๆหน่อย นะครับเนื้อหามวลสาร ดีเลยนะครับปีสิบนะฮะเนี่ยฮะจะมีการแยกชั้นนะฮะถ้าเป็นปีหลังๆนะครับนอกจากปีศูนย์แปด นะครับ นะฮะแยกชั้นของ ระหว่างเรซินกับมวลสารนะครับ นะฮะ นะฮะ อันนี้ก็เป็น นะฮะอีกข้างหนึ่งนะครับลักษณะอีกข้างหนึ่ง นะฮะ นะก็ปรากฏชัดเจนเห็นไหมฮะตรงเนี้ยสำคัญนะครับพวกเนี้ยนะฮะเนื้อหามวลสารที่มีนะฮะในพระสมเด็จจิตรลดา นะครับทุกปีจะเหมือนกันหมดถ้าเราจดจำได้นะครับก็สามารถนำไปพิจารณาได้ทุกปีทุกองค์ก็ว่าได้นะครับเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดสำคัญในการพิจารณาพระสมเด็จจิตรลดา เนื้อหาสำคัญนะครับมวลสารสำคัญ นะในการพิจารณา นะครับ นะทั้งหมดเนี่ยก็ นำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะก็เป็นความรู้นะฮะเป็นความรู้เป็นเป็นสิ่งที่เรานำมาแลกเปลี่ยนกันคร่าวๆนะฮะในพระประเภทนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้า มีโอกาสได้เจอยากนะครับสำหรับพระสมสมเด็จจิตรลดาถ้าพูดถึงจำนวนการสร้างแล้วกับความต้องการของ ผู้ที่จะนำไปใช้เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะในชีวิตนะครับพูดถึงแล้วจำนวนการสร้างก็มีแค่หลักพันต้นๆแค่นั้นเองนะฮะซึ่งจริงๆถ้าเรา ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาในสนามไม่ได้มี การสะสมที่ถูกต้องก็ผมเชื่อว่าพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยเป็นพระที่หาชมได้ยากนะครับในยุคปัจจุบันนะฮะนี่ก็คือเป็นอีก แนวทางหนึ่งนะฮะที่ผมได้นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันว่าแนวทางการสะสมพระในการพิจารณาพระในสิ่งที่ผมพอรู้บ้างนะฮะในวันนี้ก็